สวัสดีครับพบ Arm probike ครับ วันนี้พามาชมค่ายปีกนกนะครับ Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะฮะ รถสวยๆนะครับ คันนี้เรามีของแต่งมาด้วยนะ ทางร้านทำเองนะครับ จากร้าน เอ พี บี ทู นะฮะ ท่อ เอส ซี Project นะครับ พร้อม Slip On นะครับ สวยๆเลย กาดแข้งนะครับ คาร์บอนลายน้ำ อีก มีกาดข้างด้วยนะฮะ คันนี้สวยๆนะครับ อุดกระจกแต่งนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ ตรงรุ่นนะครับของ หกห้าศูนย์ อาร์ นะฮะ นี่รถสวยๆนะครับ ดอกยางเหลืออีกเยอะครับ โซ่สเตอร์เหลืออีกเยอะเลยครับ สามารถใช้อีกนาน รถใหม่เอี่ยมนะครับ คันนี้มี quick shifter มาด้วยนะครับ ขี่มันๆสนุกๆเลยนะ คันนี้มีตัวยก Spoon มาให้นะครับ พร้อมกับท้ายสั้นนะครับ แบบพับได้ ติดตั้งมาพร้อมกับไฟเลี้ยวหลัง แอล อี ดี นะครับ ตาแมว มาเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันสตาร์ททีเดียวติดนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงท่อกันนะ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังเสียงท่อดุๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ Arm probike นะครับ หรือว่าสนใจทำท่อนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลย ติดต่อมาทางร้าน เอ พี บี ทู นะครับหทัยราษฎร์ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ